โอเคตอนตัวนี้นะครับเป็นตู้กับข้าวอลูมิเนียม 100% ทั้งโครงนะครับแล้วก็วัสดุเนี่ยพวกนี้ ประตูทำโครงอย่างหนาอย่างนี้เลย นะครับ เป็นอลูมิเนียมเคลือบอีพ็อกซี่ ทำให้ สีติดทนมากแล้วก็ ทำความสะอาดได้ง่ายมากด้วยพวกนี้ใช้งานได้เป็น10 ปีนะครับ ตัวบานพับเนี่ย เปิดปิดอย่างมั่นใจเลยนะครับเสียง แน่นเลยแล้วก็แต่ละชั้นเนี่ยจะ มียางให้ด้วย รองรับการกระแทกนะครับ ปิดเหมือนตู้เย็นเลยครับ ทุกชั้นเลยมีหมด ตัวนี้เป็นตัวตู้กับข้าวขนาด90 เซน นะครับตัวนี้สีขาวไข่มุก ข้างล่างเป็นอย่างนี้ ตัวชั้นเนี่ยจะมีคานรองรับให้นะครับทำให้วางของ วางจานได้เต็มพื้นที่เลย แล้วก็หน้าบานจะเป็นระแนงลายระแนงนะครับแต่ว่าจะไม่มีช่องระบายอากาศ เป็นลายให้มันลวดลายสวยๆไม่มีช่องระบายอากาศทำให้แมลงพวกมดพวกแมลงเนี่ยไม่สามารถเข้าไปได้ เก็บของก็ไม่ต้องกลัวแมลงนะครับ ต่อมาจะเป็นรุ่น1 เมตร ตัวนี้จะเป็น รุ่น1 เมตรนะครับกว้าง1 เมตรจะสูงกว่าตัวตะกี้ประมาณนี้ ตัวนี้เป็นสีเบจ two-tone สีเบจ ถ้าเป็นรุ่น1 เมตรเนี่ย เหมือนกัน บานพับก็แน่นๆเลย แล้วก็จะมีชั้นให้ด้วยตัว1 เมตรนะครับอลูมิเนียมหนา ชั้นก็วางของได้ตรงนี้จะมีคานให้ ข้างล่างก็เหมือนกับตัว90 เซนเลย เหมือนกัน แต่ว่า เหมือนกันหมดเลยคือระแนงเนี่ย ก็จะไม่มีรูระบายอากาศ ต่อมาเป็นรุ่นเมตร20 เซน เมตร20 เซนก็จะสูงกว่าตัว1 เมตรอีกหน่อยหนึ่ง กว้างเมตร20นะครับ มีทั้งหมด9ประตู มีชั้นเหมือนกัน ส่วนนี้ เป็นอลูมิเนียมหนาเหมือนกัน วาง จานได้เต็มพื้นที่เลย ข้างล่างเป็นอย่างนี้ ก็เหมือนกันนะครับถ้าเกิดเป็นรุ่นมีลิ้นชัก ก็จะมีตัว พลาสติกที่แยกช้อนตะเกียบ ช้อนส้อมให้ด้วย เจ้าราง ลิ้นชักนี้ก็อย่างดีนะครับ